น้ำตาพาเรตติ้งพุ่งสร้อยสบันงา EP ล่าสุดบีบหัวใจคนดู กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับละครพีเรียดดราม่าสร้อยสบันงา ที่ล่าสุดกับฉากบีบหัวใจเขียนน้ำตาคลอเบ้า ระหว่างเทียนนำแสดงโดยนาย ณภัทรและงามนำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ตัดสินใจร่วมหอลงโรงไปกับชายช้างหรือปั้นจันปรมะ จนแฟนๆซื้อตั๋วลงทัวร์เต็มคันรถออกโรงป้องพี่เทียนหัวใจทองคำสุดกำลัง ส่งผลให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดขึ้นกว่า EP ที่ผ่านๆมา โดยเรตติ้งในกรุงเทพ EP 9 ทำไปได้ 5.483 เรตติ้งเฉลี่ยทั่วประเทศในกลุ่มผู้ชมอายุ 15 ปีขึ้นไปในกลุ่ม หรือ 15 บวก BU ทำไปได้ถึง 4.15 และ EP 10 เรียกเรตติ้งสถานในพื้นที่กรุงเทพไปได้ถึง 5.163 ในส่วนของ 15 บวก BU ทำไปได้ถึง 4.30 นั่นเรตติ้งทั่วประเทศสูงถึง 2.944